เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มยอดผู้ติดตามใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มันตามผมกันได้ง่ายเลยนะครับผมแล้วก่อนอื่นเรากดเข้ามาที่ Google แบบนี้นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาตามตรงนี้ผมไปนะครับว่า kmm-th แบบนี้ผมไปพิมพ์ตามค้นหาไปแบบนี้เลยเนาะ แล้วพิมพ์ค้นหาตามผมกันมาได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเจอเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมก็เรากดเข้าไปกันได้เลยนะผมกดในเว็บไซต์แรกนี้เนาะ แล้วเรากดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้ลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยนะผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยนะครับผมเรากดสมัครกันไปเนาะ อันนั้นเรากดสมัครกันมาแล้วก็จะมีได้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็ติ๊กตรงนี้ไปอะผมเพื่อเป็นการยืนยันเนาะกดสมัครไปผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มีหรือว่าใครผมที่มีบัญชีแล้วจะลงชื่อใช้งานก็เรากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะครับผมหรือว่าจะกดย้อนกลับมาเนาะเพื่อมากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปครับผม เรากดกันไปเลยเนาะ แล้วพอเราลงชื่อใช้งานมากันแล้วผมหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ได้มีหมวดหมู่และบริการให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเลือกทำการกันได้นะครับผมแล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้กับเราสามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงนี้กันได้เนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินแล้วจะเติมเงินก็เรากดมาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ แล้วเรากดกันมาแล้วในส่วนของการเติมเงินแล้วผมหน้าต่างการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้ง่ายเนาะเพียงกดเข้ามาแล้วก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้นะผม6ช่องทางแบบนี้เราก็เลือกกันได้เลยนะผมตามที่เราสะดวกเนาะนะผมก็เลือกกันไปได้เลยนะผมก็มีทั้งสแกน QR code นะผมมีทั้งอั่งเปา wallet เนาะโอนเงินแบบแรกสลิปนะผม cryptocurrency TrueMoney Wallet นะผมแล้วก็ Profit Money นะครับผม6ช่องทางกันเลยเนาะสะดวกสนใจช่องทางไหนเราก็เลือกเติมไปได้เลยนะผมตามที่สะดวกเนาะแล้วพอเราเติมเงินไปได้แล้วนะผมเรามียอดเงินกันแล้วก็ให้เรากลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ แล้วเรากลับกันมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกแพลตฟอร์มและบริการที่ต้องการจะทำการกันนะผมเราเลือกแพลตฟอร์มไปก่อนเลยเนาะแพลตฟอร์ม TikTok นะผมแล้วพอเลือกไปได้ก็มาเลือกหมวดหมู่กันต่อนะผมเราก็มากดเลือกกันที่หมวดหมู่เนาะเริ่มมาที่หมวดหมู่กันแล้วหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันนะผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราทำการอะไรเราก็เลือกไปได้เลยนะผมในตรงหมวดหมู่เนาะเมื่อกี้ผมปั๊มผู้ติดตาม TikTok ก็อยู่ตรงนี้เราก็กดเลือกไป แล้วพอเราเลือกหมวดหมู่ไปได้แบบนี้แล้วคราวนี้เราก็มีบริการให้กับเราได้เลือกกันต่อเราก็มาเลือกกันดูที่บริการเนาะบริการก็มีเป็นแบบนี้เลยนะผมกับเราได้เลือกเนาะผมจะเลือกเป็นอันแรกนี้อยู่เลยแล้วกันนะผมกดเลือกไป แล้วพอเลือกไปได้แล้วนะผมหมวดหมู่และบริการแบบนี้เนาะเขาก็ให้เรากดกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะผมเพื่อทำการเข้าล็อกลิงก์แล้วพอได้ลิงก์ของโปรไฟล์ TikTok เรากันมาแล้วคราวนี้ให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วผมทีนี้เราก็ใส่จำนวนที่ต้องการจะปั๊มไปครับผมก็ใส่ไปเนาะ แล้วพอใส่ทั้งลิงก์แล้วตรงนั้นแบบนี้เราก็สั่งซื้อไปได้เลยนะผมก็ง่ายๆเท่านี้เองเนาะ แล้วพอสั่งซื้อกันไปได้แล้วผมคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้เราผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วแบบนี้เราผมก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วเนาะก็ง่ายเพียงแต่นี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะแล้วหลังจากการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์นะครับผมเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้นะผมเป็นประวัติการซื้อกับเราสามารถที่จะกดเข้ามากันได้ แล้วพอเรากดเข้ามากันแล้วในประวัติการสั่งซื้อประวัติการซื้อจะมีการแจ้งบอกเดอสถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วมาดูกันได้ด้วยเนาะก็เป็นตามแบบนี้เลยนะครับผมอย่างออเดอร์ที่เราทำการไปสักครู่นี้นะผมจากทางเว็บก็มีการแจ้งบอกเรามาด้วยนะผมว่าเราดำเนินการอยู่เนาะทีนี้ก็รอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนหรือเร่งรีบเลยมากมายเลยเนาะเดี๋ยวเว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เรานะผมทีนี้ให้เราก็รอกันไปก่อนสักครู่เองเนาะ ก็เป็นตามแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าในระหว่างนี้นะครับผมที่เรารออเดอร์ของเรากันอยู่หากว่าเกิดมีใครเกิดสนใจบริการไหนเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์ผมในระหว่างนี้เนาะหรือว่าจะดูบริการอะไรเพิ่มเติมนะครับผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าบริการเนาะ จะกดเข้ามากันดูเป็นการฆ่าเวลาก็ได้นะผมในส่วนหน้าต่างตรงนี้เนาะเพราะในส่วนตรงนี้นะผมก็ได้เป็นการผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาดูในหมวดหมู่บริการต่างๆมากมายของทางเว็บไซต์กับเราที่สามารถเข้ามาดูกันได้ผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เนาะเราสนใจอยากจะทำอะไรนะผมเราก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยนะครับผมในส่วนหน้าต่างตรงนี้เนาะก็เป็นตามแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการกันได้เนาะหรือว่าจะเข้ามาดูเป็นการรายละเอียดอะไรต่างๆก่อนจะทำการก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะผมในส่วนตรงนี้เนาะหรือว่าในระหว่างนี้ใครเกิดมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรไปผมเลยอยากจะแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะเราสามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้ผมที่หน้าต่างแรกของเราเนาะ แล้วพอเรากลับมาแล้วเราผมก็ได้มีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้กับเราสามารถที่จะกดคลิกแล้วผมแล้วก็มาแจ้งปัญหาแอดมินได้ง่ายเลยเนาะก็จะมี2ช่องทางเช่นนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะกดคลิกแจ้งปัญหาแอดมินได้นะผมจะมี2ช่องทางเป็นตัวช่วยเหลือกับ LINE นะผมใครที่สนใจจะแจ้งปัญหาแอดมินและสะดวกช่องทางไหนเราก็เลือกกันไปได้เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะ หรือก็ใครนะผมจะใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีนะผมสะดวกดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยเนาะแล้วใช้ไปแล้วเรารู้สึกชอบเราอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูนะผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะกดมาได้เลยแล้วพอเรากดมาที่การแนะนำเพื่อนแล้วผมหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนกันได้ง่ายๆเลยเนาะเพียงกดคลิกเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมแล้วก็ไปส่งให้เพื่อนในคนรู้จักของเราให้เพื่อนในคนรู้จักของเรานะผมได้กดคลิกเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์ผมเพื่อได้มาทำการอะไรต่างๆที่เราอยากจะแนะนำหรือว่าแล้วแต่เพื่อนหรือคนรู้จักเราอยากจะทำการผมตอนนี้ก็เป็นการแนะนำให้เข้ามาใช้งานของเว็บไซต์ได้แล้วเนาะก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนเนาะ หรือก็ใครนะผมที่แนะนำไปแล้วผมหรือว่าเราดูอะไรกันไปมากแล้วผมในระหว่างนี้เนาะเราจะลองกลับไปดูที่ยอดโปรไฟล์ TikTok ของเรากันนะผมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของ TikTok เราก็ได้กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วผมก็เพิ่มขึ้นมามากแล้วผมจาก 12 หรือ 22เนี่ยแหละผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 77 แล้วเนาะแบบนี้ก็รอกันไปก่อนสักครู่แล้วผมไม่ต้องใจร้อนอะไรมากมายเลยเนาะก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะผมขั้นตอนการทำเนาะแค่รอกันไปก่อนนะผมเดี๋ยวใครที่สนใจอยากเข้ามาทำตามเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้นะผมให้กดเข้ามาแล้วก็มาทำการต่างๆที่สนใจอยากทำหรือว่าจะเป็นการปั๊มผู้ติดตามของ TikTok ในวันนี้แบบที่สอนไปก็ได้เหมือนกันนะผมในส่วนของเว็บไซต์เนาะ ก็ตามนี้เลยนะผมใครที่สนใจเนาะแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมในขั้นตอนการปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะผมก็ฝากเอาไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับขั้นตอนในวันนี้เนาะก็เป็นว่าถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมในคลิปของวิดีโอวันนี้เนาะเดี๋ยวผมพูดไปแล้วก็เข้าใจผมกันอยู่แล้วนะผมแล้วก็ดูแล้วก็เข้าใจผมแล้วดูรับชมจนถึงตอนนี้ผมต้องขอบคุณกันด้วยแล้วผมก็ขอบคุณนะครับ